สวัสดีค่ะ มื้อนี้เก๋มาที่ตลาดห้วยเดื่อนะคะ ที่หนองบัวลำภู มื้อนี้ก็มีอาหารป่าตามฤดูกาลนะคะ พี่น้องคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะว่ามีอิหยังแหน่นะคะ เก๋ก็มาถ่ายบรรยากาศตลาดห้วยเดื่อ ก็สิมีผักหวาน มีดอกกระเจียว แล้วก็มีผลหมากรากไม้นะคะ แล้วก็ไข่มดแดง มีเห็ด แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมงอิหยังพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นแมงจีซอน มีกบ มีเขียด มีอึ่ง มีแตน มีเนื้องัว น่องงัว มีผลหมากรากไม้ มีปลาแห้งนะคะ แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็มีเทา มีหอย โอ้ย หลายอย่างค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ ผู้ใดผ่านมานะคะ อันนี้ก็แม่นเทาค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดเผิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่มดแดงนะคะ เก๋ก็ย่างไปเรื่อยๆนะคะ ย่างหาอึ่งค่ะพี่น้อง จุดประสงค์ของเฮานี่คืออึ่งนะคะ เนี่ย พ้อแล้ว อันนี้ก็เป็นเห็ดขม แล้วก็ฮวกกบ กบนา มีหนู มีปลาหลด มี โอ้ย ซุอย่างค่ะพี่น้อง ไผเห็น ไผไปแล้วก็สิเกิดกิเลสนะคะ อยากกินนั่นอยากกินนี่ บ่ว่าสิเป็นหมูป่าก็มีค่ะ แต่สิ่งที่เก๋ตามหาคืออึ่งค่ะพี่น้อง เก๋ย่างหาอึ่งนะคะ ก็สิมีแมงดา ก็มีหวาย แล้วก็พวกปลานะคะ ปลา แล้วก็มีหลายอย่างค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินอาหารป่าก็เชิญพี่น้องไปทางตลาดห้วยเดื่อนะคะ เก๋อาจจะย่างเร็วไปแหน่ เพราะว่าคนมันหลายค่ะพี่น้อง เทิงอากาศมันร้อนเนาะ พุ้นน่ะ หลายอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแมงจีนูนค่ะ ไข่มดแดงก็สิหลาย เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าไข่มดแดงนะคะ แล้วก็ดอกกระเจียว ผักหวาน หน่อไม้ หน่อไม้หวานก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหม่ำ ย่างมาทางพี้ก็สิเป็นโซนผลไม้ค่ะ หมากบัวนะคะ แล้วก็ไส้ตัน อันนี้ก็สิเป็นน่องงัวค่ะ อันนี้สิเป็นด้วงนะคะ ด้วงบักพร้าวค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลี้ยงเนาะค่ะ ซุมื้อนี้มันเลี้ยงได้ซุอย่าง ด้วงบักพร้าวค่ะพี่น้อง ดิ้นเนาๆ เนาๆ เนาๆ อยู่ สดๆ เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน่องงัว น่องควายเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยก็เป็นเคียสุกคัก ย่างไปนี่ โอ้ย เกิดกิเลสตัณหาพี่น้อง อยากกินหมดซุอย่างอะโลด ก็สิย่างหาเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าเฮาสิพ้ออึ่งเนาะค่ะ ก็สิมีกบ มีดักแด้ มีผลไม้ อันนี้หมากกะเบาค่ะพี่น้อง หมากกะเบา แล้วก็หอยนะคะ แล้วก็แมงดา แมงดา ฝั่งนี้ก็จะเป็นน่องงัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกบ มันจะเป็นโซนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเขียดนะคะ แล้วก็จะเป็นแมงแคง แมงแคงเนี่ยเอามาตำ นี่คือหอยค่ะพี่น้อง อันนี้หอยปังค่ะ เก๋ก็เลยสั่งนะคะ สั่งสิเอามาลวก แล้วก็สิเอามาเฮ็ดน้ำจิ้มปลาร้านะคะ คล้ายๆ ยำหรือว่าตำนะคะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง หา <laughs> อึ่ง หาอึ่งค่ะ อึ่ง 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 อยากกินอึ่ง บ่แม่นตลาดน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง ตลาดใหญ่บักคัก แมงดานะคะ อันนี้จะเป็นไก่บ้าน น่องงัวนี่สิหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหมูป่า จักจั่น ไส้ตัน กบ ฮวก มีหมดค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาส้ม ปลาทู ปลาหยังก็มีหมดนะ นี่อึ่งเผาค่ะพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว เพิ่นน็อกไว้นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันออกหลาย จัดการไปแล้วเรียบร้อย หนึ่งถุง กินพอหายอยากนะคะ พลิกไปพลิกมาหาเบิ่งตัวใดมันไข่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็คะกันแน่แล้วเนาะ แล้วมาพ้อหนูบัดนี้พี่น้องเอ้ย นกกระทาก็มี หนูป่า นกกระทา หนูก็สิมีหลายราคาค่ะ 170 180 140 160 นะคะ ย่างเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ได้แล้วนะคะ ได้สองอย่างแล้วคือ อึ่งกับหอยนะคะ แล้วก็ย่างหาอีกค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้อิหยังแหน่ อยากหมดซุอย่าง อันนี้ก็จะเป็นเขียด เขาเจ้าจะน็อกใส่น้ำแข็งไว้นะคะ คนหลายหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดอกแค ดอกแคเป็นบักถั่ว ผู้ใดแวะกายทางนะคะ มันจะเป็นตลาดห้วยเดื่อค่ะพี่น้อง ทางไปหนองบัวลำภู ระหว่างเส้นหนองบัวลำภูแล้วก็ไอ้อุดรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้กิได้เมนูคืออึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็แมงแคง แล้วก็ หอย แล้วก็หนูค่ะ โปรดติดตามนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เก๋ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เก๋ได้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมียอดไลค์ปานใด ก็เลยบ่มีกำลังใจเฮ็ดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเก๋ขอเดินทางไปงานต่อ มื้อแลงเล่นอยู่หนองคายค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเล่นอยู่ท่าบ่อ หนองคายสองมื้อนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังแรงใจพวกเฮาได้เด้อค่ะ สำหรับคืนนี้อีสานนครศิลป์เล่นอยู่ที่วัดหายโศกนะคะ หรือว่าวัดท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย